ตำบักหุ่งพี่น้องนี่ หุ่งเผ็ดๆ เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งเอา แดงใจวาย
สั่งเอาแต่คันสิได้ทาน ไปซื้อเอานะคะ
นี่ มะเขือเทศน้อย ของแซ่บ ใส่เข้าไป บ่แม่นตำข้าวปุ้นเด้ ตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น นี่ บักกอก จวดเลยเฮา ตามไปด้วยบักนาว ใส่ยิ้มเดียวก่อน เดี๋ยวมันส้มโพดนะ นี่ เทียมดอง ใส่เบิดนี้ล่ะ ของแท้เฮา อีปูดอง อีปูดอง ใส่เข้าไปเลย อีปูดอง จวด อุ้ย ยังไข่พี่น้อง คักขนาดเลยวะ จะตัวเยอะๆ ฮะ นี่ อีกโตนะ อู้ กี่แข้วนี่ ว้า น้ำนิดหน่อยแหน่ จังนัว จวด เออ นัวเฮาใส่เข้าไป นิดนึง นิดนึง เอ้ย ปลาแดกข่อยก็อีเบิดละ กระปุกหนึ่ง กินได้กินดี นี่ จวด ฮะ ว้า หาแนวคนเงินมาทีนี้ โอ้ สีสันได้เลยวะ ซิมก่อน ซิมก่อน โอ้ แซ่บคักวะ เสียดาย ใส่ไปในตอนหุ่งพี่น้องนี่ รั่วรั่ว สีสันนี่บ่ต้องพาก คักขนาดแล้วนี่ โอ้ ใส่เม็ดผักเกษตร พอแล้ว หอมขนาดปะ หอมกะ หอมกะ เทเลย จวด โอ้ย แขนโจโก้ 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 ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปครับ นี่ข้าวปุ้นเฮา จวด นี่ซะก่อน เม็ดผักเกษตรเฮา จวด ใส่ให้เบิดเลย เป็นอันเสร็จสิ้น เฮ้ย โพดแล้ว สีสันนี่ คักขนาดวะ อะ อยากบ่ นี่ มีฮอดตอนบักกอก ลุยลุย แซ่บ